อาญาสวรรค์ บทที่สี่สิบเอ็ด วันนี้ติวกันหลายวิชาค่ะ ขวัญยิหวาพิทยายุทธตอบโดยไม่ได้หันมามองเขา ฉันคิดว่าคราวหลังควรจะกะเวลาอย่ากลับให้เกินทุ่มเพราะทางบ้านเป็นห่วงคืนนี้หากช้าอีกนิดก็เห็นจะต้องเอารถออกตามกัน โพดพูดเป็นเชิงกำหนดเวลาการกลับของขวัญยิหวาขณะนี้ก่อนที่เด็กสาวจะโต้ตอบโพดว่าอะไรท่านเจ้าคุณก็ขยับกายลุกขึ้นพร้อมกับพูดว่า คุยกันก่อนนะพ่อจะไปห้องเล็กสักประเดี๋ยว พูดจบท่านก็เดินออกไปจากห้องนั้นซึ่งเป็นเหตุให้ขวัญยิหวารู้สึกอึดอัดเมื่อจะต้องสนทนากับโพธตามลำพังส่วนโพธนั้นพอได้ยินคำพูดของท่านเจ้าคุณบิดาเขารู้สึกขอบใจท่านที่ช่วยให้เขาได้สนทนาซักไซ้นางสาวพิทยายุทธตามลำพังโดยไม่ต้องระมัดระวังคำพูดและกิริยาท่าทางพอพระยานิติธรรมพงศธรออกไปจากห้องนั้นแล้วโพธก็พูดขึ้นอีกว่า เมื่อกี้นี้ฉันได้ยินเสียงรถเธอมารถแท็กซี่หรือว่าใครมาส่ง คำถามประโยคนี้ของโพธขวัญยิหวาไม่สามารถที่จะตอบออกไปได้ในทันทีเธอได้นิ่งครุ่นคิดอยู่อึดใจหนึ่งแล้วจึงได้ตัดสินใจตอบว่า ดิฉันไม่ได้มาแท็กซี่หรอกค่ะ งั้นใครมาส่งเธอล่ะโพธถามอีกคิ้วเข้มทั้งคู่ของเขาขมวดเข้าหากันเล็กน้อยอย่างสงสัยเมื่อแลเห็นกริยาอึกอักลังเลของเด็กสาวส่วนนางสาวพิทยายุทธนั้นเธอได้เหลือบตามองดูโพธนิดหนึ่งครั้นพบสายตาที่มองมายังเธออย่างฉงนสนเท่เธอก็ลอบยิ้มอยู่ในหน้า แต่เพื่อเหตุผลบางประการเธอได้ตอบเขาว่า คุณเริงชัยค่ะ คำตอบของขวัญยิหวาทำให้ร่างของโพธผงะมาเบื้องหน้าดวงตาทั้งคู่ของเขาเป็นประกายวาววามและเขาได้กระชากเสียงถามซ้ำอย่างลืมตัวว่า ใครนะที่มาส่งเธอ คุณเริงชัยค่ะ ขวัญยิหวาตอบซ้ำด้วยเสียงอันชัดเจนซึ่งเป็นเหตุให้เธอถูกมองอย่างไม่พอใจใบหน้าของเขาบึ้งตึงขึงเครียดอย่างน่ากลัวจนเธอบังเกิดความรู้สึกหวาดหวั่นเป็นครั้งแรก น้องชายไปไหนสละพี่ชายจึงมาส่งแทนเขาถามเสียงเครียดๆดิฉันไม่ทราบค่ะเอ๊ะ พี่ชายของเขาไม่ได้บอกเธอหรอกหรือว่าน้องชายของเขาไปไหน โพธถามเสียงเยาะ เปล่าค่ะเพราะเราพูดกันถึงเรื่องอื่นเพลินเด็กสาวตอบอย่างนึกเคืองน้ำเสียงนั้น หากฉันเป็นคุณเรืองยศอะไรนั่นของเธอคงน้อยใจแย่ เรืองยศจะมาน้อยใจเรื่องอะไรคะเธอถามอย่างสงสัย อ้าวก็เรื่องที่เธอสนใจเขาน้อยลงไปไงล่ะมีอย่างที่ไหนเธอคุยกับพี่ชายของเขาเพลินจะลืมนึกถึงเขา เขาเลิกคิ้วตอบ ระหว่างคุณเรืองชัยกับเรืองยศดิฉันคิดว่าใครๆก็ย่อมจะต้องสนใจคุณเรืองชัยมากกว่าค่ะเพราะเรืองยศไม่มีสิ่งใดที่จะเทียบเคียงคุณเรืองชัยได้โพธมองเขม็งดูเธอพร้อมกับอุทานชื่อของเธอออกมาด้วยเสียงค่อนข้างดังว่า ขวัญยิหวา พร้อมกันนี้เขาก็ได้ถามเธอต่อไปว่า ฉันไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้เธอแลเห็นนายเริงชัยเลิศลอยถึงเพียงนั้น ดิฉันไม่ได้เห็นว่าคุณเริงชัยเลิศลอยค่ะเด็กสาวปฏิเสธพร้อมกับพูดต่อไปว่าแต่ถ้าหากมีการเปรียบเทียบกันระหว่างเรืองยศกับคุณเริงชัยแล้วคุณเริงชัยย่อมอยู่เหนือกว่าค่ะ นี่คงเป็นความเห็นของเธอกระมัง นายพงศธรถามแล้วในวินาทีต่อมานั้นเองดวงตาทั้งคู่ของเขาได้ฉายประกายแห่งความเจ็บช้ำปวดร้าวกรามขบกันแน่นจนเป็นสันนูนเมื่อได้ยินขวัญยิหวาตอบว่า ถูกแล้วค่ะเป็นความเห็นของดิฉันเพราะระหว่างเรืองยศกับคุณเรืองชัยดิฉันดิฉันขอเลือกคุณเรืองชัยค่ะ ขวัญยี่หวาเธอหมายความว่ายังไง ชายหนุ่มพยายามข่มความรู้สึกทั้งมวลให้สงบลงเมื่อถามขวัญยี่หวาลอบสังเกตดูอากัปกิริยาของเขาพร้อมกับตอบว่า หมายความว่าหากดิฉันตัดสินใจเป็นวงโรจน์ดิฉันจะแต่งงานกับคุณเริงชัยค่ะ ขวัญยี่หวา ครั้งนี้โพดเรียกเธอเสียงดังดุดันขวัญยี่หวาพยายามทำใจให้เป็นปกติเมื่อแซงถามเขาว่า คุณโพดไม่เชื่อดิฉันหรือคะ เชื่อแต่หากเธอจำเป็นจะต้องเป็นวงโรจน์แล้ว ฉันขอแนะนำให้เธอเลือกเรืองยศ โพดพูดเสียงแหบพร่าเมื่อแนะนำออกความเห็น แต่ดิฉัน รักเรืองชัยอย่างนั้นหรือเขาถามเกือบเป็นเสียงตวาดก่อนที่ขวัญยี่หวาจะพูดจบประโยคในขณะเดียวกันนี้เขาก็เอื้อมมือออกไปจับมือของเด็กสาวมาบีบไว้แน่นพร้อมกับพูดต่อไปเหมือนคำรามว่า ขวัญยี่หวาจำไว้ว่าเธอจะแต่งงานกับเจ้าเรืองชัยไม่ได้ นางสาวพิทยายุทธนิ้วหน้าพร้อมกับสะบัดมือเร่าๆอย่างเจ็บปวดพลางบอกโพดด้วยเสียงห้วนๆว่า โปรดปล่อยมือดิฉันค่ะ เมื่อเห็นกิริยาอาการของเด็กสาวที่แสดงออกขณะที่บอกเขาโพดจึงได้สติรู้สึกตัวและคืนอิสระให้เธอ ขอโทษ ขวัญยี่หวาลูบคลำมือน้อยๆที่ถูกเขาบีบแรงๆจนเจ็บนั้นอย่างขุ่นเคืองดังนั้นเธอจึงผุดลุกขึ้นยืนพลางพูดว่าการที่ดิฉันจะแต่งงานกับใครมันเป็นสิทธิ์ของดิฉันคุณโพธไม่มีหน้าที่อะไรมาเกี่ยวข้องข้อสำคัญคุณโพธควรจะขอบใจดิฉันถ้าดิฉันแต่งงานกับคุณเริงชัย ตอนท้ายขวัญยี่หวาเชิดหน้าเน้นเสียงเยาะยังไม่ได้ตั้งใจ โพธผุดลุกขึ้นยืนตามเด็กสาวและมองดูเธออย่างปวดแปลบหัวใจการกล่าวว่าจะแต่งงานกับเริงชัยของขวัญยี่หวาจะเท็จจริงประการใดก็ตามมันเปรียบเสมือนมีหนามแหลมมาทิ่มแทงทรวงอกของเขาให้เจ็บปวดรวดร้าว เรื่องอะไรฉันจะไปขอบใจเธอถ้าเธอแต่งงานกับเริงชัยโพธถามพร้อมกับจ้องเขม็งดูเธออย่างรอคำตอบขวัญยี่หวาหลบตาลงต่ำเมื่อตอบว่า เรื่องอะไรนั้นดิฉันคิดว่าคุณโพธเข้าใจดีแล้วค่ะไม่จำเป็นที่ดิฉันจะต้องตอบ เมื่อเธอไม่ตอบฉันจะไปรู้ได้ยังไงชายหนุ่มพูดอย่างขุ่นใจและสงสัยระคนกัน ดิฉันคิดว่าคุณโพธทราบและเข้าใจค่ะ เป็นการคิดคาดคะเนของเธอแต่ผู้เดียวนะสิเขากระแทกเสียงพูดอย่างฉุนเฉียวที่ขวัญยี่หวาไม่ยอมให้เหตุผลแก่เขาให้กระจ่าง ส่วนเรื่องการแต่งงานของเธอนั้นเธอพูดถูกต้องแล้วที่เธอจะแต่งงานกับใครมันเป็นสิทธิ์ของเธอแต่สำหรับเริงชัยฉันขอร้อง โพดพูดขึ้นอีกด้วยเสียงที่อ่อนกว่าเดิมทั้งบอกถึงความวิงวอนขอร้อง ดิฉันไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นต้นเหตุให้คุณโพดเกลียดคุณเริงชัยเสียนักหนาทั้งที่คุณเริงชัยเป็นคนดี ขวัญยิหวาถามอย่างสงสัยพร้อมกับแซงสรรเสริญเยินยอเริงชัยเป็นการยุยั่วให้โพดเปิดเผยเรื่องราวที่เขาได้พยายามปกปิดไว้ ฉันเป็นคนมีเหตุผลเพราะฉะนั้นขอให้ยิหวาเชื่อเถิดว่าฉันไม่ได้เกลียดเริงชัยอย่างคนไร้สติและขาดเหตุผลเธอยังเด็กนักขวัญยี่หวาเธอไม่รู้หรอกว่าเริงชัยไม่มีอะไรจนนิดเดียวที่จะคู่ควรกับเธอบางคน อย่ามองคนแต่เพียงรูปร่างหน้าตาที่สะสวยฐานะร่ำรวยความประพฤติและอุปนิสัยใจคอของเขาต่างหากที่เธอควรจะศึกษาและสอบสวนดูให้ถี่ถ้วน โพธไม่ยอมเปิดเผยถึงสาเหตุที่เขาเกลียดชังเริงชัยแม้ใจของเขาปรารถนาที่จะประกาศถึงความเลวร้ายของเริงชัยให้ขวัญยี่หวาล่วงรู้แต่การเกรงว่าภรรยาสุดที่รักของเขาซึ่งสิ้นชีวิตไปแล้วนั้นจะได้รับความกระทบกระเทือนให้หมองมัวทำให้เขาจำต้องยับยั้งความปรารถนาอันนั้นไว้พร้อมกับพูดเป็นเชิงเตือนให้ขวัญยี่หวาไตร่ตรองให้รอบคอบ เกี่ยวกับเริงชัยวงโรจน์ก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงาน คำเตือนอย่างปรารถนาดีของโพธเป็นเหตุให้ขวัญยี่หวาแอบคิดขอบใจเขาอยู่ในใจเพราะถึงอย่างไรโพธก็ได้บอกให้เธอรู้ว่าเขาหวังดีต่อเธอเขาไม่ได้หวงแหนกีดกันแต่เฉพาะพันเพ็ญของเขาเท่านั้นที่ให้ห่างจากเริงชัยความรู้สึกอันนั้นมันได้เผื่อแผ่มาถึงเธอด้วยทั้งนี้ทั้งนั้น เห็นจะเป็นเพราะเริงชัยเป็นบุคคลที่ไม่มีสิ่งใดน่าไว้ใจนั่นเองจากข้อความในจดหมายที่เริงชัยเขียนถึงยุพดีน้าสาวของเธอซึ่งเธอได้มีโอกาสอ่านนี้เป็นเครื่องยืนยันกับเธอว่าเริงชัยเป็นชายที่เต็มไปด้วยเล่ห์กล นอกจากนี้เขายังสามารถกล่าวความเท็จได้อย่างน่าเฉยตาเฉยเมื่อเธอได้แกล้งพูดว่าเธอเห็นชายคนหนึ่งคล้ายเขาเดินอยู่แถววังบุรพาพอรู้วันเวลาที่เธอเห็นเข้าเริงชัยก็รีบปฏิเสธว่าไม่ใช่สาเหตุก็เพราะเขาไปกับพันเพ็ญนั่นเองเขาจึงไม่ยอมรับถึงแม้ตัวเองจะไม่ชอบหน้าและไม่ไว้วางใจเริงชัยสักเพียงใด ขวัญยี่หวาก็ได้พูดถึงเขากับโพธอย่างนิยมชมชื่นว่า แต่เท่าที่ดิฉันแลเห็นคุณเริงชัยก็เป็นคนดีที่สุดคนหนึ่งในสายตาของดิฉันนี่คะเธอลืมคำกล่าวที่ว่าความรักมักทำให้ตาบอดไปแล้วหรือขวัญยี่หวา โพธถามเสียงปลาพร้อมกับค่อยเอื้อมมือออกไปจับต้นแขนของเด็กสาวบีบเบาๆพลางถามเธอต่อไปด้วยเสียงแผ่วอ่อนโยนปราศจากการเกลี้ยกล่อมฉุนโกรธดังเช่นเมื่อครู่นี้ว่า เธอรักเริงชัยหรือขวัญยี่หวา เสียงที่ถามทำให้เด็กสาวเหลือบดวงตาคู่สวยขึ้นมองดูเขาครั้นพอพบสายตาของโพธที่มองดูเธอในขณะนี้เธอก็รีบเบือนหน้าหลบสายตาเขาใบหน้าร้อนเผาหัวใจสั่นสะท้านและแรงระรัวเมื่อเธอได้กระซิบตอบเขาอยู่ในใจว่า ดิฉันไม่ได้รักคุณเริงชัยแม้แต่นิดเดียวและคิดว่าไม่มีวันที่จะรักเขาได้ค่ะ ทำไมยี่หวาไม่ตอบฉัน โพธทวงถามเมื่อแลเห็นเด็กสาวยืนก้มหน้านิ่ง ดิ ดิฉันไม่ทราบว่าจะตอบคุณโพธว่ายังไงค่ะ ในเมื่อดิฉันคิดไว้แต่เพียงว่าระหว่างเรืองยศกับคุณเริงชัยดิฉันขอเลือกคุณเริงชัยค่ะขวัญยี่หวากลั้นใจตอบแต่ฉันจะไม่ยอมให้ขวัญยี่หวาทำเช่นนั้นเธอจะเกลียดจะโกรธฉันยังไงก็เกลียดไปโกรธไปเถิดฉันยอมทั้งนั้นไม่ยอมอยู่อย่างเดียวคือการปล่อยให้เธอไปเป็นเหยื่อของเริงชัยเช่นเดียวกับ เสียงของนายพงศธรสั่นพร่าและขาดหายไปในตอนท้ายซึ่งขวัญยี่หวาได้รีบเงยแงนใบหน้าขึ้นถามเขาว่า เช่นเดียวกับใครคะ ดวงตาทั้งคู่ของโพธจับจ้องอยู่ที่ใบหน้างดงามน่ารักของหลานสาวภรรยาผู้วายชนพลางบอกด้วยเสียงเบาแผ่วว่า เช่นเดียวกับผู้หญิงคนแรกที่ฉันรักฉันไม่ต้องการให้เหตุการณ์เช่นนั้นอุบัติซ้ำขึ้นอีกฉันไม่ต้องการให้เรืองชัยทำร้ายและทำลายหัวใจของฉันอีกยี่หวาได้ยินไหม ตอนท้ายเขาถามเธอโดยไม่ต้องการคำตอบเพราะต่อจากนั้นเขาก็บีบต้นแขนทั้งสองของเธออีกครั้งพร้อมกับค่อยๆคลายมือออกแล้วก็ผลุนพลันเดินผละออกไปจากห้องนั้นอย่างรวดเร็วราวกับเขากำลังหนีอะไรบางสิ่งบางอย่างไป อ่าถูกแล้วโพธกำลังหนีเขาหนีความอ่อนแอพ่ายแพ้ที่จะเกิดขึ้นหนีความปรารถนาจากส่วนลึกของหัวใจที่กำลังรบเร้าอย่างรุนแรงประการสำคัญก็คือโพธต้องการหนีจากขวัญยี่วาเพราะเขาไม่แน่ใจตนเองว่า จะรักษาจิตใจไว้ให้เข้มแข็งได้ต่อไปด้วยการบังคับตนเองไว้ไม่ให้ล่วงเกินและสารภาพความจริงกับขวัญยี่หวาว่าเขารักเธอ คุณโพธ ขวัญยี่หวาอุทานชื่อของเขาออกมาเบาๆพร้อมกับมองร่างสูงสง่าของเขาไปจนลับสายตา เช่นเดียวกับผู้หญิงคนแรกที่ฉันรักฉันไม่ต้องการให้เหตุการณ์เช่นนั้นอุบัติซ้ำขึ้นอีกฉันไม่ต้องการให้เริงชัยทำร้ายและทำลายหัวใจของฉันอีกยี่หวาได้ยินไหม เด็กสาวเฝ้าท่องทวนคำพูดเหล่านี้ของโพธอยู่ในใจอย่างไตร่ตรองครุ่นคิด ผู้หญิงคนแรกที่ฉันรักคุณโพธคงหมายถึงน้าน้อย ขวัญยี่หวาบอกกับตนเองครั้นแล้วใบหน้าของเธอก็ต้องถอดสีซีดเผือดเมื่อคิดว่าน้าสาวของเธอได้ตกเป็นเหยื่อของเริงชัยเพราะสมองเจ้าเล่ห์ของเขาซึ่งเธอเริ่มสงสัยเมื่อพบจดหมายเก่าแก่ของเขาที่เขียนถึงยุพดีและบัดนี้เมื่อมาได้ยินคำพูดของโพธเธอก็มั่นใจทันทีว่าสิ่งที่เธอสงสัยนั้นเป็นความจริงแต่พอหวนคิดถึงคำพูดในตอนท้ายของโพธผิวหน้าที่ขาวซีดของขวัญยี่หวาก็กลับร้อนเผาและเป็นสีชมพูระเรื่อเพราะมันได้สร้างปริศนาอันเร้นลับให้หัวใจของเธอวุ่นวายและสมองต้องขบคิด อยากรู้เหลือเกินว่าเมื่อครั้งที่บอกให้คุณพันเพ็ญเลิกติดต่อคบค้าสมาคมกับคุณเริงชัยนั้นคุณโพธพูดอย่างนี้หรือเปล่าหนอ ฮึอาจจะพูดมากกว่านี้ก็ได้ อารมณ์ของเด็กสาวกลับหม่นหมองขุ่นมัวลงอีกเมื่อหวนคิดไปถึงภาพของโพธกับพันเพ็ญที่เธอได้แลเห็นในคืนวันนั้น เราไม่มีหน้าที่อะไรที่จะต้องไปขบคิดถึงเรื่องของผู้อื่นเขาเรามีหน้าที่อยู่อย่างเดียวคือสืบหาสาเหตุการตายของน้าน้อยเพื่อหาทางแก้แค้น ขวัญยิหวาเฝ้าปลอบใจตนเองไม่ให้คิดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับโพธและพันเพ็ญอีกทั้งขุ่นแค้นหัวใจของตนเองที่แล่นเตลิดไปไกลกว่าขอบเขตที่เธอจำกัดไว้ คุณแม่คะ พันเพ็ญเรียกมารดาของเธอเบาๆพร้อมกับมองสำรวจไปรอบๆห้องให้แน่ใจว่ามีเธอกับมารดาอยู่ด้วยกันตามลำพังเท่านั้น อะไรกันจ๊ะแม่พัน คุณพดาถามพร้อมกับละสายตาจากเล็บที่กำลังถูตะไบอยู่หันมามองดูธิดาแทน พันเพ็ญขยับกายเข้าไปใกล้สตรีผู้เป็นมารดาอีกนิดหนึ่งก่อนที่จะตอบว่า พันมีเรื่องอะไรบางอย่างจะปรึกษาคุณแม่ค่ะ แม่พันมีเรื่องอะไรจะปรึกษาแม่จ๊ะ มารดาถามพร้อมกับขยับกายนั่งในท่าที่รอฟังคำบอกเล่าของธิดาอย่างตั้งใจโดยพักการเสริมสวยของหล่อนไว้ชั่วคราวก่อน เออพันมีเรื่องเกี่ยวกับคุณเรืองชัยจะปรึกษาคุณแม่ค่ะ เด็กสาวตอบแผ่วๆ แม่พันมีเรื่องอะไรจะปรึกษาแม่จ๊ะ มารดาถามพร้อมกับขยับกายนั่งในท่าที่รอฟังคำบอกเล่าของธิดาอย่างตั้งใจโดยพักการเสริมสวยของหล่อนไว้ชั่วคราว เออพันมีเรื่องเกี่ยวกับคุณเรืองชัยจะปรึกษาคุณแม่ค่ะ เด็กสาวตอบแผ่วๆ แม่พันมีเรื่องคุณเรืองชัยจะปรึกษาแม่ คุณพดาทวนถามเสียงค่อนข้างดังเพราะความตื่นเต้นซึ่งทำให้พันเพ็ญรีบกวาดสายตาไปรอบๆห้องนั้นอย่างเกรงว่า บิดาหรือใครจะมาได้ยินเข้าพลางพูดว่า ถูกแล้วค่ะคุณแม่อย่าพูดเสียงดังเกินไปสิคะเดี๋ยวคุณพ่อมาได้ยินเข้าพันตายแน่เชียวค่ะ อุ๊ยอย่ามาทำเป็นเด็กขี้ขลาดตาขาวไปหน่อยเลยนะแม่พันคุณพ่อได้ยินก็ได้ยินไปสิกลัวอะไรนะ คุณพดาให้ถ่ายธิดาพร้อมกับยื่นหน้ากระซิบกระซาบถามอย่างเอาใจพันเพ็ญเมื่อเห็นสีหน้าของเธอเผือดไปว่า อ้าวแม่พันจะปรึกษาหารืออะไรแม่ก็พูดไปเออคุณเรืองชัยเขาจะส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอแม่พันใช่ไหมลูกตอนท้ายหล่อนเดาถามอย่างปิติตื่นเต้นพันเพ็ญจึงรีบปฏิเสธว่าไม่ใช่ค่ะคุณแม่ รอยผิดหวังปรากฏที่สีหน้าของนางพงศธรเล็กน้อยพร้อมกับถามธิดาต่อไปว่า งั้นแม่พันจะปรึกษาเรื่องอะไรล่ะ คุณเริงชัยโทรศัพท์มาอ้อนวอนขอพบพันในวันอาทิตย์ค่ะพันไม่ทราบว่าจะทำยังไงดีเด็กสาวตอบยังไม่อาจที่จะตัดสินใจอะไรได้ด้วยตนเอง เอแม่ไม่เห็นว่ามันจะยากเย็นอะไรนี่เขาขอพบก็ไปพบเขาสิ พันพันกลัวคุณพ่อทราบค่ะ พันเพ็ญยกเอาบิดาขึ้นมาเอ่ยอ้าง นี่ตั้งแต่เกิดเรื่องกันคืนนั้นแล้วแม่พันคงไม่ได้พบคุณเริงชัยเลยใช่ไหมลูก คุณพดาถาม ใช่ค่ะธิดาสาวบอกตามตรงอันเป็นเหตุให้คุณพดารู้สึกแปลกใจสงสัยเล็กน้อยด้วยหล่อนไม่อยากเชื่อว่าหากพันเพ็ญธิดาของหล่อนรักเริงชัยจริงแล้วจะหักห้ามใจไม่ไปพบเขาได้นานถึงเพียงนี้เพราะเกรงกลัวบิดาดังนั้นหล่อนจึงเอ่ยถามพันเพ็ญให้แน่ใจว่า แม่พันแม่ขอถามอะไรสักอย่างเถิดไม่ต้องอายแม่แม่พันรักคุณเริงชัยหรือเปล่าลองคิดดูให้ดีแล้วค่อยตอบแม่สิ พันพันคิดว่าพันไม่ได้รักค่ะ พันเพ็ญตอบในทันทีโดยไม่เสียเวลาคิดคุณพดาจึงมองดูเธออย่างงุนงงและยังไม่ทันที่หล่อนจะเอ่ยปากซักถามอะไรพันเพ็ญก็ได้พูดต่อไปว่าการที่พันคิดจะไปพบคุณเริงชัยในวันอาทิตย์ก็เพราะสงสารและอยากจะพูดอะไรบางอย่างให้เธอเข้าใจค่ะแต่พอคิดถึงคุณพ่อพันเลยไม่ค่อยกล้าไป เอาเถิดแม่จะช่วยให้แม่พันได้ออกไปพบกับคุณเริงชัยและแม่อยากจะบอกแม่พันว่าแม่ต้องการคุณเริงชัยเป็นเขยมากกว่าคนอื่น หล่อนเน้นเสียงพูดในตอนท้ายในเมื่อรู้สึกแปลงหูและสะดุดใจในคำพูดของธิดาที่เกี่ยวกับเริงชัยวงโรจน์ เพราะการรู้เห็นเป็นใจของคุณพดา เริงชัยจึงได้มีโอกาสพบพันเพ็ญพงศธรสมปรารถนาพร้อมกันนี้เขาก็แสดงกิริยาซึมเศร้าหม่นหมองตบตามารยากับพันเพ็ญ ผมคิดว่าคุณเพ็ญจะใจร้ายกับผมด้วยการไม่ยอมมาพบผมเสียอีก เขาพูดขึ้นด้วยเสียงอันแผ่วเศร้าเมื่อพารถของเขาเคลื่อนออกจากบริเวณที่นัดหมาย หมู่นี้คุณพ่อคอยจับตาดูการเคลื่อนไหวของเพนเพนไปไหนลำบากออกค่ะเพนบอกคุณเริงชัยแล้วนี่คะเด็กสาวบอกเขาเสียงอ่อนหวานเพราะหลงสงสารมารยาของเขา หมายความว่าคุณเพนไม่รังเกียจที่พบผมใช่ไหมครับ ใช่ค่ะนี่คุณเริงชัยจะพาเพนไปไหนคะ